อะไรคะลูก เอาอะไรมาอีกแล้ว
เอออันตัวจูเขาบอกว่าจะ
จุปะจุ๊บทำไมมันใหญ่จัง
ไม่มันจะมีด้านในต้องแกะเปลือกตรงนี้ก่อนแล้วก็ตรงเนี้ยให้กดแล้วก็มันจะมีจุ๊บะจุ๊บแล้วก็เขาจะแถมแมวมานี่คือแมวทั้งหมดเลย
อีกแล้ว ไปเข้าเซเว่นมาเหรอ
ใช่
ฮะ
ซื้อตัวเกียวมาด้วย
โอเคมันจะมีข้างในเหรอ
ใช่ ต้องแกะเปลือกก่อน
แกะเปลือกเขาจะแกะเลยเหรอ อ้าวลองดูซิจะได้ตัวอะไรเนี่ย อ้าวไหนดูซิโชว์ซิแกะเปิดยังไง ยังไงชะแดม
ไอ้สีชมพูแล้วก็
อะไรเนี่ย
ซื้อ
จุบจุบหนึ่งอัน
ไม่อยากกินแล้วเนี่ย แล้วก็เนี่ยเขามีรูให้เสียบแล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ถ้าอยากกินอะก็แกะเปลือกแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็กินแล้วก็ถ้าไม่อยากกินแล้วก็ปิด
อ๋อ ปิดไว้จะได้ไม่สกปรก